สวัสดีครับ อันนี้เป็นกลุ่มไอ้ตู้พ่นแอลกอฮอล์นะครับ ตอนนี้ก็คือคำสั่งของเขานะครับ ตรงนี้นะ อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวบอร์ดไวไฟนะครับ มีเอ่ออินฟราเรดเซนเซอร์เนาะ มีตัว แอล อี ดี บอกสถานะนะครับ แล้วก็มีรีเลย์เนาะเอาไว้ต่อปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดระยะระดับน้ำนะครับ ระดับแอลกอฮอล์นั่นแหละนะครับแล้วก็หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะอธิบายก่อนก็คือ T นี่คือเวลานะครับ เวลาก็คือเอ่อ ที่ที่หมายถึงเอ่อตั้งค่าปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ อ่า ก็คือว่ามันจะทำการฉีดเป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับ อ่าเวลาเซ็นเซอร์จับได้เนี่ยก็จะทำ ทำเป็นเวลา สี่ วินาทีเนาะ แล้ว C เนี่ย C เท่ากับสามเนี่ยนะก็คือจำนวนครั้ง เอ่อ จำนวนครั้งเอ่อจำนวนการฉีดนั่นเองนะครับ ที่ที่เขียนแจ้งไว้ตรงนี้เนาะ ครับจำนวนการฉีดนะครับ แล้วก็ระดับแอลกอฮอล์นะครับอ่ะ เดี๋ยวบอกระดับแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ นี่เนาะก็คือผมตั้งไว้ที่ สิบสอง เซนนะครับ สิบสอง เซนก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ สิบเอ็ด สิบ เก้า เซน แปด เซน เจ็ด เซนนะครับ ยิ่งน้ำลดลงเท่าไหร่เนี่ย ก็เปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ถ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ย ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้จะมีการแจ้งเตือนด้วย แต่ว่าผมปิดไว้นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจถือนะครับเนี่ยถ้าถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้ถือเนี่ยมันจะขึ้นมั่วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งจริงๆอะนะอ่ามันจะขึ้นมั่วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยปิดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการการฉีดยาบ้างนะครับ นี่ระดับน้ำเราเห็นกันไปแล้วเนาะอ่าเขียวแดงเหลืองนะครับ ตามระดับ ระดับเขียวแดงเหลืองนะครับ โอเค ทีนี้ เวลาเซ็นเซอร์เดินผ่านนะครับ เวลาเออเวลาจับจับคนได้เนาะ มันก็จะ ทำทำฉีดเป็นเวลาสี่วินาทีนะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนด้วยเนาะว่า แอลกอฮอล์ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จำนวนครั้งในการฉีดเนี่ยกี่ครั้งนะครับ ก็จะเข้าในขอบเขตของ เอ่อข้อ ห้าจุดสาม เรียบร้อยแล้วเนาะ มีการแจ้งเตือนด้วยไฟ แอล อี ดี เนาะ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ก็คือมีวัตถุแล้วก็สั่งเซ็นเซอร์ นะพ่นพ่นพ่นควันเอ้ยพ่นนะ พ่นแอลกอฮอล์นะครับ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือใช้เซ็นเซอร์นะ ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ ตั้งค่าปริมาณแอลกอฮอล์ได้นะครับ ก็คือเนี่ยอย่างเช่นผมจะเอา อ่ะผมจะเอาเจ็ดวินะครับนี่ก็เลือกเอานะครับ จะเอาสามวิก็แล้วแต่นะครับ เอาสักเจ็ดวิเนาะโอเค ครับ เอ่อ แล้วก็อะไรอีกวะ ใช้แอป ห้าจุดสองจุดหนึ่ง เนาะใช้ BLYNK เพื่อแจ้งเตือนปริมาณแอลกอฮอล์และจำนวนการฉีดก็คืออันนี้นะครับ ห้าจุดสองจุดสอง เนี่ยอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้คือผมปิดไว้เฉยนะครับ มันแจ้งเตือนได้อยู่แล้วแหละนะครับอ่ะ อ่ะอันนี้ผม มือบางเนาะครับมันก็จะ นับตั้งแต่เจ็ดวินะครับฉีดเป็นเวลาเจ็ดวินั่นเองเนาะ นี่ก็แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนครั้งห้านะ ฉีดอีกปุ๊บนี่ เขาก็จะแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับเมื่อเอ่อ เมื่อมีวัตถุมานะครับเมื่อคนเข้ามานะก็แจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อย่างเอ่อ อ่ะผมตั้งไว้สัก สักห้าวิอ่ะห้าวินะครับเอาใหม่เนาะ ไม่มีวัตถุวัตถุมาครับก็ ก็ตามนี้เลยนะครับประมาณนี้ ก็สำหรับกลุ่มนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับก็คืออันนี้ผมตัดบอร์ด Arduino ออกไปนะครับก็คือใช้ขาเต็มแม็กของมันเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ โอเค